พาเที่ยว setouchi อีกหนึ่งโซนสุด unseen ของญี่ปุ่นที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก มีทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม แถมของกินก็อร่อยมาก เปิดวาร์ปมาที่นี่เลย จังหวัดคางาวะ อยู่ในภูมิภาคชิโกกุทางภาคตะวันตกของญี่ปุ่น พิกัดแรกเราจะไปกันที่เซโตโอฮาชิ Commemorative Park ส่วนบริเวณนี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงการก่อสร้างสะพานเซโตโอฮาชิ ซึ่งเชื่อมระหว่างเกาะฮอนชูและเกาะชิโกกุข้ามผ่านทะเลเซโต ตรงนี้คือสวยมากๆ ถ่ายรูปออกมาแล้วจึ้งสุดๆ ซึ่งใกล้ๆกันก็จะมีหาดที่เราสามารถไปเดินเล่นถ่ายรูปได้ มุมนี้คือจึ้งจริง น้ำทะเลใสมากเลยอะแล้วก็ไปต่อกันที่ยากุริจิ Temple วัดสำคัญที่มีอายุกว่า 1,200 ปี ที่นี่เราจะต้องนั่งรถรางขึ้นไปเท่านั้น โดยระหว่างทางเราจะได้ชมวิวเมืองทาคามัตสึด้วย ซึ่งที่นี่เป็นหนึ่งในเส้นทางแสวงบุญที่คนนิยมมากัน ภายในวัดสงบร่มรื่น และมีจุดที่เราสามารถแวะสักการะได้หลายจุด ซึ่งวันนี้เราสองคนได้เข้าร่วมพิธีการเหยียบทรายศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต และก่อนกลับก็ได้เขียนป้ายขอพรให้การเงินการงานเฮงๆ ปังๆ ด้วย และพิกัดสุดท้ายยาชิมะ Observatory Deck เป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่บนยอดเขายาชิมะ จากด้านบนนี้เราจะเห็นวิวเมืองทาคามัตสึและทะเลเซโตะได้แบบพาโนรามาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปที่ไหนอีกรอติดตามดูกันนะ รับรองว่าทริปเนี้ยปังมากดูจบแล้วมาเที่ยวตามได้แน่นอน